ครับต่อไปเป็น อี พี ที่เก้านะครับเป็นเรื่องของความน่าจะเป็น นะครับอ่ะมาดูโจทย์กันนะครับความน่าจะเป็นคืออะไร นะครับ ข้อหนึ่งครับในคริสต์มาสนักเรียนแต่ละคนจะได้ส่งบัตรอวยพรให้เพื่อนทุกคน ถ้ามีนักเรียนอยู่ห้าสิบสองคนจะมีบัตรอวยพรทั้งหมดเท่าไหร่ นะครับ ในการหาบัตรอวยพรนั้นไม่ยากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรอวยพรการจับมือนะครับในห้องเรียนนะครับจับมือในห้องประชุมหรือการจับมือของนักกีฬานะครับเดี๋ยวเจอเป็นโจทย์เป็นโจทย์เดี๋ยวพี่จะอธิบายไปนะครับบัตรอวยพรนั้นนะครับเขามีสูตรให้อยู่ว่านะครับบัตรอวยพร นะครับ เท่ากับ n คูณ n ลบหนึ่ง n คืออะไร n คือจำนวนคน นะครับ n คือจำนวนคนอยู่ในนี้เขาบอกว่านักเรียนอยู่ห้าสิบสองคน นะครับนักเรียนห้าสิบสองคน แสดงว่า n คือเท่าไหร่ฮะห้าสิบสองอันนี้ก็แทนค่าเข้าไปห้าสิบสอง ลองแทนค่าดูนะครับ n ห้าสิบสอง n ตัวนี้ก็ห้าสิบสองลบหนึ่ง เหลือเท่าไหร่ ห้าสิบสอง ห้าสิบสองลบหนึ่งเหลือห้าสิบเอ็ดคูณกับห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองคูณห้าสิบเอ็ด นะครับได้เท่าไหร่แล้วก็ตอบนะครับห้าสิบสองคูณห้าสิบเอ็ดได้ สองพันหกร้อยห้าสิบสอง ใบ นะครับ สองพันหกร้อยห้าสิบสอง ใบแล้วก็ตอบได้เลยนะครับข้อนี้ครับตอบขอไข่ครับ ง่ายๆจำสูตรได้ก็ตอบได้บัตรอวยพรเท่ากับ n คูณ n ลบหนึ่งต่อไปข้อที่สองนะครับข้อที่สอง ครอบครัวหนึ่งนะครับมีพ่อแม่ลูกสาวและลูกชาย รวมสี่คน ถ้าต้องการยืนเข้าแถวถ่ายรูปเป็นแนวเส้นตรงสังเกตคำว่าแนวเส้นตรงนะครับโดยให้พ่อแม่ยืนติดกันอยากทราบว่าจัดได้กี่แบบที่แตกต่างกัน นะครับอยากทราบว่าจัดได้กี่แบบที่แตกต่างกัน วิธีทำ นะครับถ้าเป็นแนวเส้นตรงนะครับเขามีสูตรให้ว่าเท่ากับ n fact นะครับถ้าเป็นวงกลม นะครับหรือนั่งล้อมกันเป็นวงกลมเนี่ยมีสูตรให้ก็คือ n ลบหนึ่ง fact นะครับคือ n ลบหนึ่ง fact แต่อันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นแนวเส้นตรง นะครับเป็นแนวเส้นตรง n คือจำนวนคน นะครับ n คือจำนวนคน อ่ะมาดูวิธีทำนะครับ อย่าพึ่งแทนค่าไม่ใช่ว่ารวมสี่คนนะครับก็แทนสี่เข้าไปเป็นสี่แฟกแล้วก็ตอบเลย ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับวิธีทำให้วาดภาพขึ้นมาก่อน นะครับวาดภาพขึ้นมาก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับคนที่หนึ่งพี่ให้เป็นพ่อก็แล้วกัน คนที่สองให้เป็นแม่ นะครับเพราะโจทย์เขาบอกว่า ให้พ่อกับแม่ยืนติดกัน นะครับให้พ่อกับแม่ยืนติดกันฉะนั้นแล้ววิธีทำที่เราจะสามารถหาคำตอบได้ก็คือจับพ่อกับแม่มัดติดกันไว้เลย นะครับจับพ่อกับแม่มัดติดกันไว้จับมัดยังไงฮะ เนี่ยจับมัดติดไว้แล้วตัวเนี้ยให้เรานับเป็นหนึ่ง นะครับแล้วอันนี้ก็เป็นลูกสาวลูกชายก็ว่าไปสีเหลืองๆนี่นะฮะอาจจะเป็นลูกสาวก็ได้ลูกชายก็ได้นะครับตัวนี้ก็นับเป็นหนึ่งตัวนี้ก็นับเป็นหนึ่ง นะครับฉะนั้นแล้วนะครับ วิธีที่จะจัดนะครับพ่อแม่ยืนติดกันแล้วก็สลับกับลูกชายกับลูกสาวเนี่ยมันจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามในที่นี้ก็คือสาม fac นะครับสามในที่นี้ก็คือสาม fac สาม fac คือเท่าไหร่ครับสาม fac จะเท่ากับสามคูณสองคูณหนึ่ง นี่คือ fac นะครับนี่คือ fac สาม fac ก็คือสามคูณสองคูณหนึ่งสมมุติถ้าเป็นห้า fac นะครับสมมุตินะครับห้า fac ก็คือห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งนะครับนี่คือ fac นะครับ fac หรือเรียกเต็มว่า factorial นะครับ อ่ะสามคูณสองคูณหนึ่ง นะครับได้เท่าไหร่ สามคูณสองคูณหนึ่งได้หก ตอบเลยได้ไหมยังไม่ได้ นะครับเพราะ ด้านในยังเหลือพ่อกับแม่อยู่ นะครับพ่อกับแม่สามารถสลับที่กันได้ครับ สามารถสลับที่กันได้ นะครับอันเนี้ย คือหนึ่ง สอง สามที่เราจับเป็นสาม fac แต่พ่อกับแม่ด้านในยังไม่สลับกันพ่อกับแม่ด้านในสลับกันได้กี่ตำแหน่งได้สอง นะครับเพราะพ่อกับแม่มีสองคนก็เป็นสอง นะครับพ่อกับแม่สลับกันได้ พ่อแม่สลับกันเท่ากับสองก็จับไปคูณ นะครับจะจัดได้ เท่ากับ สองคูณหก นะครับหรือเท่ากับ สิบสองนั่นเองนะครับข้อนี้ตอบ สิบสองวิธีหรือจัดได้สิบสองแบบนะครับข้อนี้ตอบข้อขอไข่ครับได้สิบสองแบบ ต่อไปมาข้อที่สาม นะครับข้อที่สาม ถ้าจัดนักเรียนห้าคน ให้นั่งเรียงกันรอบโต๊ะกลมนี่ไง นะครับที่นั่งเป็นวงกลมนะครับจะจัดที่นั่งได้ทั้งหมดกี่วิธี นะครับจะจัดที่นั่งได้ทั้งหมดกี่วิธี นะครับบอกไปแล้วนะฮะเส้นตรงคือ n fac วงกลมคือ n ลบหนึ่ง fac นะครับวงกลมคือ n ลบหนึ่ง fac เราก็แทนค่าเข้าไปเลย n คือจำนวนคนนะครับนั่งรอบโต๊ะกลมจะจัดได้ นะครับจะจัดได้ n ลบหนึ่ง fac หรือเท่ากับแทนค่าเข้าไปมีกี่คนฮะมีห้าคนก็แทนค่าเข้าไปเป็นห้าลบหนึ่ง fac จึงเท่ากับห้าลบหนึ่งเท่ากับสี่ fac สี่ fac เท่ากับเท่าไหร่ฮะสี่ fac เท่ากับสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่ง สี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับยี่สิบสี่ นะครับเท่ากับยี่สิบสี่วิธี ข้อนี้ก็ง่ายหน่อยตอบข้อขอไข่ นะครับตอบข้อขอไข่ยี่สิบสี่วิธี นะครับต่อไปข้อที่สี่ครับ โยนลูกเต๋าทั้งสองลูกพร้อมกัน นะครับ จำนวนวิธีที่ผลบวกของแต้มบนหน้าลูกเต๋าทั้งสองจะมากกว่า ห้า เท่ากับเท่าใด นะครับจะมากกว่าห้าเท่ากับเท่าใดลูกเต๋านะครับลูกเต๋ามีกี่แต้มฮะมีหกแต้มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกถ้าโยนสองลูกก็หกคูณหกเป็นสามสิบหก นะครับหกคูณหกเป็นสามสิบหกนะครับอ่ะเรามาดู ถ้านะครับแต้มที่หนึ่งนะครับ อ่า เริ่มจากหนึ่งเลยนะครับหนึ่งอะไรที่จะมากกว่าห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า นะครับกับหนึ่ง หกถ้าเป็นสองอ่ะ นะครับคืออันนี้คือแต้มที่หนึ่งกับแต้มที่ห้าแต้มที่หนึ่งกับแต้มที่หกบวกกันหนึ่งบวกห้าเป็นหก หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ดก็คือมากกว่าห้าแล้ว นะครับอันนี้คือ เราเริ่มจากแต้มที่หนึ่งก่อนต่อไปแต้มที่สองบ้างแต้มที่สองล่ะแต้มที่สองก็จะเป็น สอง สี่ สอง ห้าแล้วก็สอง หกสังเกตนะครับ สังเกตนะครับ ชั้นเนี้ย มันมีกี่จำนวนสองจำนวน ชั้นเนี้ยมีกี่จำนวนสามจำนวน นะครับแล้วชั้นต่อไปอ่ะ ที่สามอ่ะ มันจะมีกี่จำนวนมันก็ต้องมีสี่จำนวน นะครับชั้นที่ห้าก็ต้องมีห้าจำนวนชั้นที่หกอ่ะอ่ะชั้นที่สี่ ชั้นที่สี่มีห้านะครับชั้นที่ห้ามี หกชั้นที่หกก็ต้องมีหกอีกนะครับตัวเลขที่จะนำมาบวกกันก็คือสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกแล้วก็บวกหกอีกนะครับเพราะมีทั้งหมดหก นะครับก็จะเป็นนะครับสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกบวกหกนะครับอันนี้คือ ด้านหน้าคือเลขหนึ่งอันนี้คือด้านหน้าคือเลขสอง เลขสามเลขสี่ เลขห้า เลขหก นะครับเมื่อนำมาบวกกัน สองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกบวกหก มันเท่ากับเท่าไหร่นั่นคือคำตอบข้อนี้นะครับสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกบวกหกมันเท่ากับยี่สิบหก วิธี นะครับข้อนี้ก็ง่ายๆนะครับง่ายๆตอบยี่สิบหกวิธี ต่อไปข้อที่ห้า เหมือนกันนะฮะ เหมือนกันกับข้อที่หนึ่งเลยข้อที่หนึ่งเป็นอะไรฮะเป็นบัตรอวยพรแต่ข้อที่ห้าเนี้ยเป็น เป็นการ์ดนะฮะเขาบอกว่าเป็นการ์ดนะครับเมื่อกี้เป็นคริสต์มาสนะครับแต่เนี้ยเป็นปีใหม่ละนะครับที่ทำงานแห่งหนึ่งมีพนักงานสามสิบคนนะครับเมื่อถึงวันขึ้นปีใหม่ทุกคนต้องแจกการ์ดให้เพื่อนครบทุกคน นะครับถ้านำการ์ดทั้งหมดมารวมกันจะได้ทั้งหมดกี่ใบ นะครับเหมือนเดิมฮะการ์ดกับบัตรอวยพรนะครับสูตรเดียวกันนะครับสูตรเดียวกันนะครับกับบัตรอวยพร จะได้ บัตรอวยพรกับการ์ดอันเดียวกันนะฮะบัตรหรือการ์ดอันเดียวกัน นะครับจะเท่ากับ n คูณ n ลบหนึ่ง นะครับ n คูณ n ลบหนึ่ง นะครับก็แทนค่าเข้าไป n คือจำนวนฮะจำนวนคนมีกี่คนครับสามสิบก็แทนค่าเข้าไปสามสิบ n คือสามสิบลบหนึ่ง จะเป็นเท่าไหร่เป็นสามสิบ สามสิบลบหนึ่งคือยี่สิบเก้า สามสิบคูณกับยี่สิบเก้าได้เท่าไหร่ครับ สามสิบคูณยี่สิบเก้าได้แปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับได้แปดร้อยเจ็ดสิบข้อนี้ตอบข้อคอควาย นะครับข้อนี้ตอบข้อคอควาย ไม่ยากนะครับไม่ยากจำสูตรได้จบเลย n คูณ n ลบหนึ่ง การอวยพร นะครับต่อไปข้อที่หกครับ อักษรคำว่าวรรณพรจัดเรียงใหม่ได้กี่วิธี นะครับ อักษรคำว่าวรรณพร จัดเรียงใหม่ได้กี่วิธีนะครับจริงๆแล้วมันมีสูตรนะครับข้อนี้ นะครับการจัดเรียงจัดเรียงได้ เท่ากับ P fact ส่วนด้วย Q fact กับ S fact นะครับหรือพี่เขียนใหม่ นะครับ P ก็คือทั้งหมด fact ครับ ส่วนด้วยซ้ำ fact ทั้งหมด fact ส่วนด้วยซ้ำ fact อันเนี้ยในหนังสือวิชาการไม่มี นะครับพี่สรุปให้นะครับทั้งหมดนับเลยครับทั้งหมดมีกี่จำนวน วอแหวนหนึ่งแล้วสอง สาม สี่ ห้า หก มีทั้งหมดหกจำนวนแสดงว่าทั้งหมด fact ก็คือหก fact นะครับหก fact อ่ะลองแทนค่าดูหก fact แล้วตัวที่ซ้ำนะครับตัวที่ซ้ำมีกี่จำนวน มีอะไรบ้างครับที่ซ้ำ ก็มีรอเรือไงหนึ่งตัวสองตัวแล้วก็สามตัว นะครับมีสามตัวก็คือสาม fact ซ้ำไว้ด้านล่างก็คือสาม fact นะครับก็จะเป็นหก fact หารด้วยสาม fact หาไงต่อครับ หก fact หารด้วยสาม fact เท่ากับเท่าไหร่อ่า หก fact หารด้วยสาม fact หรือก็หรือก็คือนะครับหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนั่นแหละ นะครับหกคูณห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่ง หารด้วย สามคูณสองคูณหนึ่ง นะครับเราก็ตัดทิ้งไปได้เลยสาม สอง หนึ่งก็ตัดสาม สอง หนึ่งเลยเฉพาะหก ห้า สี่ นะครับหกคูณห้าคูณสี่ได้เท่าไหร่ฮะ หกคูณห้าคูณสี่ ได้หนึ่งร้อยยี่สิบวิธี นะครับได้หนึ่งร้อยยี่สิบวิธีข้อนี้ตอบข้อขอไข่ นะครับข้อที่หก ต่อไปเป็นข้อที่เจ็ดนะครับ ในงานเลี้ยงวันปีใหม่ นะครับมีแขกมาร่วมงานสามสิบคน นะครับแต่ละคนต้องการแลกของขวัญซึ่งกันและกันให้ครบทุกคน อยากทราบว่าในงานเลี้ยงมีของขวัญในงานทั้งหมดกี่ชิ้นเหมือนกันเลยกับข้อที่หนึ่งกับข้อที่ผ่านมานะครับ บอกแล้วว่า มีบัตรมีการ์ดแล้วก็มีของขวัญแค่เปลี่ยนฮะ เนี่ยโจทย์ที่เคยออกข้อสอบแค่เปลี่ยนจากคำว่าบัตรอวยพร เป็นแจกการ์ด เปลี่ยนจากแจกการ์ดเป็นของขวัญนะครับ วิธีทำนะครับก็เหมือนเดิมฮะ n คูณ n ลบหนึ่ง นะครับ n คูณ n ลบหนึ่ง n คืออะไรมีกี่คนสามสิบ นะครับสามสิบคนนะครับคูณกับ n ลบหนึ่งก็คือสามสิบลบหนึ่ง ก็จะได้เป็นสามสิบคูณกับยี่สิบเก้าเมื่อกี้สามสิบคูณยี่สิบเก้าได้เท่าไหร่ฮะ สามสิบคูณยี่สิบเก้าได้ แปดร้อยเจ็ดสิบ เท่านี้เองนะครับข้อนี้ตอบข้อกอไก่ครับแปดร้อยเจ็ดสิบตัวเลขเดียวกันเลยแค่เปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนโจทย์เท่านี้เอง นะครับต่อไปข้อที่แปด ในการทอดลูกเต๋าหนึ่งลูก นะครับจงหาค่า ความน่าจะเป็นที่จะเกิดหน้าคู่ นะครับจงหาค่าความน่าจะเป็นที่จะเกิดหน้าคู่หนึ่งลูกนะครับลูกเต๋าหนึ่งลูกมีกี่หน้า นะครับมี มีกี่แต้มอ่ะมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีห้าแล้วก็มีหก นะครับมีหก ความน่าจะเป็นคือ ความน่าจะเป็น คือเหตุการณ์ นะครับเหตุการณ์ที่เกิด หารด้วยเหตุการณ์ทั้งหมด เหตุการณ์ทั้งหมดมีเท่าไหร่ฮะ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเหตุการณ์ทั้งหมดคือหก นะครับเหตุการณ์ที่เกิดก็คือจะเกิดหน้าอะไรหน้าคู่ แต้มไหนที่เป็นแต้มคู่บ้างก็มีสองมีสี่มีหกมีกี่ตัวสามตัวก็เป็นสามส่วนหก นะครับก็เป็นสามส่วนหก สามส่วนหกเท่ากับเท่าไหร่ฮะตัดเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หกก็เป็นหนึ่งส่วนสองตอบข้อคอควาย นะครับตอบข้อคอควายง่ายๆต่อไปข้อที่เก้านะครับ โจทย์ถามว่าโยนเหรียญสองเหรียญพร้อมกันหนึ่งครั้งนะครับโอกาสที่เหรียญทั้งสอง จะออกหน้าหัวอย่างน้อยหนึ่งเหรียญ คือข้อใดความน่าจะเป็นคืออะไรฮะอย่างที่พี่บอกไปคือเกิดหารด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดเหตุการณ์ที่เกิดหารด้วยเหตุการณ์ทั้งหมด นะครับเหตุการณ์ที่จะเกิด เหรียญ มีกี่ด้านครับสองด้านก็คือหัวกับก้อยนะครับพี่ใช้เป็นตัว H ก็แล้วกันแล้วก็ตัว T นะครับ H ก็คือหัวนะครับ T ก็คือก้อย นะครับนี่คือหนึ่งเหรียญ นะครับนี่คือหนึ่งเหรียญ นะครับถ้าโยนสองเหรียญพร้อมกันน่ะ แทนค่าเลยฮะก็เป็น เอส ที ก็แทนไปอีก เอส ที เอส ที ตัวนี้ก็ เอส ที เอส ที ลากเชื่อมโยงแล้วก็เขียนออกมานะครับ S H S ตัวนี้เป็น H S ก็คือหัวหัว นะครับตัวนี้ก็เป็น S T หัวก้อย นะครับตัวนี้ก็ T H นะครับก้อยหัวแล้วก็ก้อยก้อย นะครับเหตุการณ์ทั้งหมดมีกี่เท่าไหร่ฮะเหตุการณ์ทั้งหมดมีทั้งหมดสี่เหตุการณ์ นะครับเหตุการณ์ทั้งหมดมีทั้งหมดสี่เหตุการณ์นะครับทั้งหมดก็คือสี่ เหตุการณ์ที่เกิดเขาถามว่า นะครับเหรียญจะออกหน้าหัวอย่างน้อยหนึ่งเหรียญ นะครับเหรียญจะออกหน้าหัวอย่างน้อยหนึ่งเหรียญนะครับลองดูซิว่ามีอะไรบ้างที่ออกหน้าหัวเนี่ยหนึ่งละนะครับอันนี้ก็สองแล้วอันนี้ก็สามแล้วอย่างน้อยหนึ่งเหรียญนะครับก็เป็นเท่าไหร่เป็นสามส่วนสี่ นะครับเป็นสามส่วนสี่ตอบเลยได้ไหมตอบได้นะฮะตอบข้อไหนข้อกอไก่ นะครับข้อกอไก่ เนี่ยถ้าสองเหรียญจะง่ายแต่ถ้าสามเหรียญก็ต้องแยกไปอีกยากเลย นะครับส่วนมากเขาออกสองเหรียญกันนะครับสามเหรียญไม่ออกเพราะมันยากนะครับต่อไปข้อที่สิบบ้างนะครับข้อที่สิบ นักเรียนห้องหนึ่งมียี่สิบคนต่างนำของขวัญมาแจกให้เพื่อนๆในห้อง นะครับจนครบทุกคน นะครับสังเกตคำว่า ต่างนำของขวัญมาแจกให้เพื่อนๆนะครับจนครบทุกคน ดังนั้นจะมีของขวัญทั้งหมดกี่ชิ้น นะครับจะมีของขวัญทั้งหมดกี่ชิ้นเหมือนกันนะฮะไอ้แจกการ์ดแจกบัตรอวยพรแล้วก็ของขวัญเมื่อกี้ นะครับมันจะเท่ากับเท่าไหร่ n คูณ n ลบหนึ่งมีกี่คนอ่ะ มียี่สิบคน n คือยี่สิบ n คูณ n ลบหนึ่ง n คือยี่สิบแล้วก็ยี่สิบลบหนึ่ง นะครับยี่สิบคูณกับสิบเก้าได้เท่าไหร่ฮะ ยี่สิบคูณสิบเก้าได้สามร้อยแปดสิบโอ้ตัวเลขโคตรง่ายเลย นะครับถ้าออกอย่างเงี้ย ทำได้ทุกคนแน่นอนนะครับข้อนี้ตอบข้ององูครับสามร้อยแปดสิบชิ้น นะครับสามร้อยแปดสิบชิ้น ต่อไปข้อที่สิบเอ็ดนะครับข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้านำตัวอักษรทั้งหมดนะครับจากคำว่า A B C D E F นะครับมาจัดเรียงเป็นคำต่างๆโดยไม่จำเป็นต้องมีความหมายจะจัดเป็นคำที่แตกต่างกันได้กี่วิธีนะครับ จำได้ไหมเมื่อกี้ที่บอกว่ามันต้องมีอะไร มันต้องมีทั้งหมด นะครับหารด้วยซ้ำแต่อันเนี้ยมันมีซ้ำกันไหมถ้ามันไม่มีซ้ำกันนะครับเราก็ใส่จำนวนแฟกเหมือนกับที่เป็นเส้นตรงเลยนะครับมันไม่มีอ่าอ่ามันไม่มีตัวที่ซ้ำเราก็สามารถใส่แฟกเหมือนเส้นตรงได้เลยนะครับตอนนี้มีกี่จำนวนฮะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกจำนวนก็ใส่เป็นอะไรเป็นหกแฟกได้เลยหกแฟกเท่ากับเท่าไหร่ฮะ หกแฟกก็หกคูณห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่ง หกแฟกเท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับเจ็ดร้อยยี่สิบตอบข้อกอไก่เจ็ดร้อยยี่สิบวิธี นะครับเรื่องความน่าจะเป็นนั้นนะครับจริงๆแล้วนะครับยากนะครับแต่ข้อสอบนายสิบตำรวจนั้นเอามาออกมันไม่ยาก นะครับ ข้อสอบนายสิบตำรวจเอามาออกนั้นมันไม่ยากเป็นพื้นฐานของมอต้นเลยก็ได้ นะครับ ก็หมดไปแล้วนะครับสิบเอ็ดข้อง่ายๆ นะครับพยายามจำสูตรให้ได้ฮะพยายามจำสูตรการ์ดบัตรอวยพรให้ได้นะครับก็ไม่ได้ยากมากนะครับไม่ได้ยากมากนะครับ n คูณ n ลบหนึ่งเราก็ตอบได้เลย นะครับส่วนอันอื่นๆนะครับก็ไปฝึก ให้ชำนาญขึ้นนะครับต่อไปคงพบกันใน อี พี ที่สิบ นะครับสำหรับ อี พี นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้